สงขลาวิทยาคมสร้างสมคนดีมีปัญญาไว้พัฒนาบ้านเมือง โรงเรียนสงขลาวิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ตั้งอยู่เลขที่ 165 ถนนสงขลาละโนด หมู่ที่ 1 ตำบลชิงโค อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูล สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2519 คำขวัญประจำโรงเรียน ประพฤติดี เรียนดี ดนตรีดัง กีฬาเด่น ปรัชญาโรงเรียน โยคาเวชยเตภูริ ปัญญาเกิดจากการกระทำ
สุขาดีมีความสุข ห้องน้ำโรงเรียนเราใช้หลัก 5 ส สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม สที่ 1 สะอาด โรงเรียนของเรารักษาความสะอาด ทั้งสุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ และสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้บริการ สที่ 2 สะดวก โรงเรียนของเรามีห้องน้ำให้บริการถึง 3 จุด เพื่ออำนวยความสะดวก ลดความแออัดในการใช้บริการห้องน้ำ ห้องน้ำของเรามีทั้งแบบนั่งยองและแบบชักโครก มีอ่างล้างมือและถังขยะ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการ รวมถึงการซ่อมแซมเพื่อความปลอดภัย สที่ 3 สบาย โรงเรียนของเรานักเรียนสามารถใช้ห้องน้ำร่วมกับคุณครูได้ เพราะโรงเรียนของเรานั้น สะอาด สะดวก ปลอดภัย และสบายใจทุกครั้งเมื่อได้เข้าห้องน้ำค่ะ สที่ 4 สุขลักษณะ การดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ และรักษามาตรฐานตามกรมอนามัย เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการ สที่ 5 สวยงาม โรงเรียนของเรามีการจัดพื้นที่บริเวณห้องน้ำให้มีความสวยงาม น่าใช้บริการ
ห้องน้ำสวยสะอาดทำให้เรามีความสุข